นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกปีขานวันนี้เป็นวันวิสาขบูชาเหมาะแก่การมงคลนะครับโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีเขียวสีตองอ่อน สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่า ทิศที่ควรหลีกเลี่ยง สำหรับวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือนะครับ วันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นหยกมรกตพลอยสีเขียวหินสีเขียวเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสอสลาสบรสีสอเสือหอหีบรอจุราออ่างและหอนคู่เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำนะครับจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาโตปตักถอฐานทอปโททอปเท่าและนอเนน Mindset วันนี้พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่า ชนะความโกรธ ด้วยความไม่โกรธชนะความชั่วด้วยความดีชนะความตระหนี่ด้วยการให้สามสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้คือความรักความเมตตาและความมีน้ำใจ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับ ด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ